สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะชาว YouTube ทุกๆคนเลยนะคะวันนี้นะคะน้องอ้อมหนองอิงพิงนะคะมาพร้อมกับช่อง YouTube Channel น้องอ้อมหนองอิงพิงค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ จะมาแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับสำหรับใครนะคะที่ เน้นสายโทรนะคะแต่ว่า หนึ่งมีปัญหาในเรื่องของการรวมสายไม่ได้นะคะหรือว่ารวมสายไม่สำเร็จเนาะ ก็สำหรับใครที่ อ่าใครที่ชอบในเรื่องของการโทรแล้วก็อยากจะประชุมสายนะคะแต่ว่า บางซิมประชุมสายไม่ได้บางซิมประชุมสายได้นะคะแต่ก็ สำหรับใครที่ใช้หนึ่งเดียวสองเอ่อเครื่องเดียวสองซิมเนาะวันนี้ดิฉันก็จะพาไปตั้งค่าเป็นบางส่วนนะคะ ก่อนหน้านั้นดิฉันเองก็ใช้ ในการโทรผ่านทุกครั้งนะคะแต่ว่าตอนนี้ดิฉันต้องไปเลือกซิมใดซิมหนึ่ง โดยค่าเริ่มต้นของเขาก็คือ เขาจะอยู่ซิมหนึ่งอยู่แล้วนะคะแล้วดิฉันก็ไปเลือกเป็นฐานทุกครั้งนะคะ มันก็เลยกลายเป็นประชุมสายไม่ได้นะคะคือซิมหนึ่งประชุมสายได้แต่ซิมสองประชุมสายไม่ได้นะคะ มาทำการขั้นตอนกันค่ะ
กลับ
ก่อนอื่นนะคะดิฉันใช้อ่า
หน้าหลัก ปุ่ม
Android เวอร์ชันสิบห้านะคะ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก ค่ะ และร่วมกับ
วไอ ตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับโปรหนึ่งการแจ้งเตือน
อ่าขออภัยด้วยนะคะร่วมกับ โปรแกรม Screen Reader ซี ซี โอ นะคะเป็นสื่อสื่อนี้เป็นสื่อผู้พิการทางการมองเห็นนะคะ เรามาฟังกันค่ะ ก่อนอื่นไปที่การตั้งค่านะคะ
กราฟตัวบัตโนตสมาร์ทวิตไฟล์มิวสิกปฏิทินมาร์คข้อความรายชื่อการตั้งค่า
เสียงชัดหรือไม่ชัดขออภัยด้วยนะคะแล้วก็เคาะเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ
การตั้งค่า
จากนั้นก็ไปหาคำว่า
การตั้งค่า
ปัดขวาค่ะ
ค้นหาขอนิคหิสระอามันการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ตัวจัดการซิม
เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ
การเชื่อมต่อ
แล้วก็ปัดขวาไปหาคำว่าตัวจัดการซิม
หาตำแหน่งขึ้น ปุ่ม การเชื่อมค้นหา Wi-Fi ทาง Wi-Fi การ Bluetooth Bluetooth โหมดการโหมดการตัวจัดเครือข่ายมือถือการใช้ข้อมูล ตัวจัดการโหมดตัวจัดการซิม
อ่าเคาะเข้าไปเลยค่ะตัวจัดการซิม
ตัวจัดการซิม
แล้วก็ปัดขวาไปเรื่อยๆค่ะ
หาตำแหน่งขึ้นตัวจัดการซิมซิมการ์ดซิมหนึ่ง True H เบอร์ที่ซิมหนึ่งเปิดใช้ซิมสอง W S ซิมสองเปิดใช้ซิมที่ต้องการโตซิมที่ต้องการ การโตซิมสอง
การโทรซิมสองคือดิฉันเลือกซิมสองไว้นะคะ แล้วก็เราแตะเข้าไปข้างใน
ถามทุกครั้ง uncheck ซิมหนึ่ง uncheck ซิมสองเช็ค ถามทุกครั้ง uncheck
ดิฉันขอเลือกเป็นสิ่งสองไว้ก็แล้วกันนะคะ
กลับ
นี่ค่ะคือ
ตัวจัดการซิมการโตซิมสอง
ปัญหานะคะในเรื่องของการประชุมสายเพราะว่าใครที่ใช้เครื่องเดียวสองซิม ก็ลองสังเกตดูนะคะว่าซิมหนึ่งประชุมสายรวมสายได้ไหมแต่ว่าซิมสองประชุมสายไม่ได้นะคะก็เลยต้องมาตั้งค่า ให้เลือกซิมใดซิมหนึ่งสำหรับใครที่ มีโปรโทรฟรีอยู่แล้วนะคะก็เลือกเอาก็แล้วกันตั้งแล้วแต่ท่านสะดวกนะคะว่าจะเลือกซิมหนึ่งหรือสองนะคะ เอาละค่ะก็รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
กลับ การเชื่อมต่อ ตัว
ก็ขอให้
กลับ การตั้งค่า
เพื่อนๆนะคะทุกท่าน
การเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ตัวจัดการซิม
มีความสุขนะคะกับการใช้งานโทรศัพท์นะคะ
กลับ ปุ่ม วันนี้โฮมการตั้งค่า
อันอันนี้สำหรับคนที่ ยังใช้ในการในการโทรสายตรงหรือว่าโทรผ่านเบอร์โทรศัพท์ นะคะกันอยู่นะคะก็มีส่วนน้อยเนาะแต่บางท่านก็อาจจะเป็นโทรทางเน็ตมากกว่าเพราะว่าไม่เสียตังค์นั่นเองนะคะแต่ถ้าใครที่ยังรักการโทรฟรีการสื่อสารแบบด่วนๆก็ ลองทำตามขั้นตอนนี้กันดูว่าได้ผลหรือไม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
กล้องถ่ายรูป สมาร์ท จี ทู บวก Y บนตัว บนคลาพาสตัวบันทึกเสียง หยุดชั่วคราวสำเร็จแล้ว
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขโชคดีทุกท่านลากันไปก่อนนะคะก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอต่อๆไปอย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องของน้องอ้อมหนองอิงพิงด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ปุ่ม